ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไฟทุกท่านเลยนะครับและชาว PUBG Mobile ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pee Team Humyai วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG Mobile part ที่หนึ่งแล้ววันนี้เรามาดู skin กันก่อนครับรถแมคลาเรน สีสวยงามตาทองเรื่องเลย โอ้โห เดี๋ยวพี่ทีมขอไปแต่งรถก่อนดีไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ทีมขอทำภารกิจก่อนนะน้องๆรู้สึกว่าพี่ทีม เอา ทำไมกดไม่ได้อะ โอ้โห โอ้ กดมั่วเลย ขอรับของก่อน ต้องการของมากเลย อืม ตังอ่ะ โอ้ ตังห้าสิบจี ต้องการต้องการแววแต่ว่า กดไม่ได้อ่ะ กดรับไม่ได้ ยังไงดีแต่ทำไมโหลดนานจัง อ่ะ ทีมรับไปนิดนึง ก่อนนะ โอ้ย เนี่ย โอ้ย ต้องที่ทีมลมแรงต้องการ นะ ต้องให้ที่ทีมมัน เป็นสวนนะ เกิดผัก ผักต้องที่ทีมอยากให้ผักโต เดี๋ยวต้นที่ทีมมันต้องใช้ลมแรงนะ นะ อ่าโอเคเอาเป็นว่าเราเริ่มเกมเลยดีกว่า เอา เอา ดาวน์โหลดไม่ทัน วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ดีกว่านะเป็นยังไงบ้างครับ นะถ้าใคร ชอบ PUBG Mobile กับการีน่าฟรีไฟก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ครับ สำหรับวันนี้พี่จิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย